นี่ไม่ใช่เกี๊ยวหมู ไม่ใช่เกี๊ยวกุ้ง และไม่ใช่เกี๊ยวปู แต่มันคือเกี๊ยวกบนั่นเอง แปลกไม่พอแถมน่ากินอีกต่างหาก เกี๊ยวกบเป็นเมนูเด็ดของร้านตีน้อยโอชาจังหวัดเชียงใหม่ ที่คิดเมนูเฉพาะฤดูกาลมาเสิร์ฟให้ลูกค้า และที่กำลังได้รับความสนใจมากที่สุดในฤดูฝนแบบนี้ ก็คือเมนูที่ทำมาจากกบ ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่เกี๊ยวกบ กบตุ๋นยาจีน เอาใจนักชิม ผู้นิยมความอร่อยรสชาติแปลกใหม่ ลูกค้าที่มาท้าพิสูจน์แล้วไม่ผิดหวังและต้องยกนิ้วให้
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
เกี๊ยวกบนี่เป็นรสชาติ เขาเรียกว่าตุ๋น ยาจีนมานะฮะแล้วก็ ไม่หาทานได้ง่ายๆยากมากว่าอร่อยนะ ก็ผมมาจากลำปางก็คือ ตั้งใจมาเลยที่จะมากินร้านนี้นะฮะส่วนเกี๊ยวกบก็เป็นอาหารที่กินครั้งแรกที่รสชาติมันเข้ากันดีฮะไม่เนื่อนไม่ไม่เชื่อว่ากบกับเกี๊ยวจะเข้ากันได้ที่ไม่ครับ ส่วนบะหมี่ให้ห้าดาว ขาหมูมันโถก็ให้ห้าดาวเลย
เมนูกบเรียกลูกค้าได้แถมช่วยเกษตรชุมชนด้วย กบที่นำมาปรุงอาหารทางร้านคัดสรรกบเลี้ยงคุณภาพดีจากกลุ่มเกษตรกรและชุมชน ในตำบลป่าเมียง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ มาใช้เป็นวัตถุดิบในการปรุงด้วยสูตรเฉพาะของทางร้าน หวังช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้ชุมชนควบคู่กันไปด้วย
เกี๊ยวกบเนี่ย แนวคิดที่อยากจะทำอยากให้ลูกค้าได้ชิมอาหารรสชาติใหม่ๆขึ้นมานะครับและอีกทางหนึ่งก็ได้ช่วยส่งเสริมในด้านอาชีพเศรษฐกิจให้ ชุมชนแถวนี้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ชาวบ้านจะได้มีงานทำเช่นมาช่วยกันลอกหนังหั่นเนื้อกบที่เนี่ย ที่เรามาทำซุปเนี่ยค่อนข้างหอมครับ กบที่เนี่ยจะดูแลเรื่องความสะอาดอย่างดีนะทำให้ซุปเรามีความเข้มข้นและหอมมากยิ่งขึ้น
ส่วนวิธีทำก่อนอื่นต้องลอกหนังกบออก แล่เอาเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อล้วนๆ กบน้ำหนัก สี่ กิโลกรัม เมื่อแล่เอาเฉพาะเนื้อจะได้เพียง หนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้น จากนั้นก็นำไปปรุงรสตามสูตรพิเศษเฉพาะของร้าน ที่เจ้าของร้านแอบกระซิบว่าใช้เวลาปรับสูตรอยู่ สองถึงสาม เดือนกว่าจะลงตัว ทำเป็นไส้เกี๊ยวเสิร์ฟในเมนูบะหมี่เกี๊ยว ธรรมดาราคาชามละ แปดสิบ บาท พิเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ส่วนอีกเมนูคือกบตุ๋นยาจีน จะใช้น่องกบและชิ้นส่วนจากการแล่เนื้อนำมาปรุงรสและตุ๋นกับเครื่องยาจีน ขายในราคาชามละ สี่สิบเก้า บาท ส่วนหนังกบและชิ้นส่วนที่เหลือนำไปทอดกรอบ ย้ำว่าเมนูกบปรุงแยกจากเมนูอื่นๆในร้านนะคะ นอกจากเกี๊ยวกบ ก่อนหน้านี้ที่ร้านก็เคยทำเมนูเกี๊ยวเห็ดถอบ ขายเพียงปีละครั้ง ช่วงสั้นๆในฤดูเก็บเห็ดถอบ ที่ชาวบ้านเก็บออกจากป่ามาขายด้วย ส่วนเมนูของร้านที่ดึงดูดลูกค้ามาตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมาก็คือ เมนูบะหมี่พระยาเทครัว ขาหมูดับเบิลแบ็คหมั่นโถ ข้าวมันไก่ลำไยแปะก๊วย หมูแดง บะหมี่ เกี๊ยว และลูกชิ้นปลาค่ะ
ก็ให้ข้าเดา
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้